เปิดรายการด้วยเพลงที่คุ้นเคยเพลงนี้สำหรับท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่ผ่านการเรียนวิชาลูกเสือเนตรนารีมาแล้วนะครับ ใช่แล้วครับวันนี้ Eyes on Me นะฮะก็จะพาท่านผู้ชมไปชมกิจกรรมหนึ่งของทางจังหวัดอุดรธานี ในงานชุมนุมลูกเสือท้องถิ่นไทย เทิดไท้องค์ราชันครั้งที่ 3 ประจำปีพุทธศักราช 2556 โดยกิจกรรมในครั้งนี้นะครับก็ได้จัดขึ้นที่ค่ายลูกเสือจังหวัดอุดรธานีครับ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้นะครับนายเสนีจิตติเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีของเรานะครับ ได้เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะกรรมการดำเนินงานการจัดงาน นายอิทธิพลตรีวัฒน์สุวรรณนายกเทศมนตรีนครอุดรธานี กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ได้ให้เกียรติเทศบาลนครอุดรธานีเป็นเจ้าภาพในการจัดงานในครั้งนี้ โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23-26 พฤษภาคม 2556 นี้ครับ
ในการจัดงานครั้งนี้นะครับเป็นการเข้าค่ายอบรมลูกเสือ ในส่วนของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้มอบหมายให้กับทางเทศบาลนครอุดรธานีเป็นผู้จัด ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 3 จะมี ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจากภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด 20 จังหวัดได้มาร่วมกิจกรรม ซึ่งมีทั้งลูกเสือและเนตรนารี ที่เป็นนักเรียนจำนวนถึง 1,600 คนนะครับรวมทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ผู้บังคับ กอง แต่ละส่วนต่างๆนั้นอีกประมาณ 400 ท่านนะครับรวมทั้งหมด 1,800 ชีวิตที่อยู่ในค่ายลูกเสือจังหวัดอุดรธานีแห่งนี้ กิจกรรมของค่ายลูกเสือ ทุกท่านก็คงทราบครับว่าเป็นส่วนหนึ่งของหลักสูตรของเยาวชน ที่ได้จัดกิจกรรมขึ้นแล้วก็มีการอบรมอยู่อย่างสม่ำเสมอ แต่ในการจัดกิจกรรมในเรื่องของค่ายลูกเสือนั้น จะเป็นการรวมของทุกๆจังหวัดมาร่วมกิจกรรมกัน ซึ่งปีนี้ใช้หลักแนวคิดก็คือเทิดไท้องค์ราชัน รวมทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ที่จะให้กับลูกเสือรวมทั้งเนตรนารี ได้เข้าใจถึงบทบาทและวิธีการของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งในเรื่องของการรวมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับลูกเสือ แม้ว่าจะเป็นการรวมกลุ่มในพื้นที่ ในแต่ละจังหวัดก็ตาม แต่สิ่งที่ลูกเสือได้นะครับหรือเนตรนารีได้นั้นก็คงจะเป็นในเรื่องของความรักความสามัคคีและกิจกรรมร่วมกันรวมทั้งแต่ละฐานนั้นนะครับมีหลักสูตรอยู่มากมายไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียงหลักสูตรประชาธิปไตยส่งเสริมประชาธิปไตยหลักสูตรในเรื่องของการผจญภัยรวมทั้งการเอาตัวรอดนะครับใน กิจกรรมต่างๆที่ในแต่ละฐานนั้นทางฝ่ายผู้บังคับหมู่จะได้เป็นผู้จัดกิจกรรมต่างๆกิจกรรมนี้นะครับจะร่วมกัน ในช่วงเวลาตั้งแต่วันพฤหัสนะครับจนถึงวันอาทิตย์ จะมีการเล่นรอบกองไฟ รวมทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ซึ่งบรรยากาศที่แห่งนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติเด็กๆทุกคนหรือว่าลูกเสือทุกคนที่มาอยู่ณที่แห่งนี้นะครับจะได้รับประโยชน์แล้วก็ได้รับประสบการณ์ที่จะสามารถนำไปใช้ ชีวิตนะครับในสังคมปกติได้อย่างแน่นอน ส่วนในเรื่องของภารกิจของลูกเสือนั้นรวมทั้งเนตรนารีแน่นอนครับว่าโดยหลักการแล้วนั้นก็คือการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับประชาชนหรือว่าผู้ที่ด้อยโอกาสและประชาชนทั่วไปรวมทั้งในเรื่องของการเสียสละเพราะฉะนั้นหลักของเทศบาลนคร udonthani ในการดำเนินการครั้งนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมในกิจกรรมที่จะให้เด็กๆเยาวชนรวมทั้งเนตรนารีนั้นนะครับได้แสดงออกถึงการ บำเพ็ญประโยชน์ซึ่งในแต่ละวันแต่ละวันก็จะมีกิจกรรมตั้งแต่ช่วงเช้าตั้งแต่ตื่นตี 5จนถึงประมาณสัก3 ทุ่มกิจกรรมต่างๆเหล่านั้นนะครับก็จะเป็นการส่งเสริมและก็สร้างทัศนคตินะครับให้กับเยาวชนทั้งลูกเสือและเนตรนารีไปพร้อมๆกัน ทางเทศบาลนคร udonthani ถือว่าเราเป็นเจ้าภาพแล้วก็ในนามของกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นนะครับก็สนับสนุนในกิจกรรมที่จะส่งเสริมให้เยาวชนนั้นนะครับได้รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีรวมทั้งในกิจกรรมลูกเสือที่จะเกิดขึ้นในโอกาสต่อไปจากการอบรมในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไปก็คงจะเป็นในระดับประเทศซึ่งทางเทศบาลนคร udonthani เรายินดีที่จะส่งเสริมกิจกรรมทุกๆกิจกรรมเพื่อที่จะเป็นกิจกรรมให้กับเด็กๆเยาวชนนั้นได้แสดงออกถึงความสามารถแล้วก็รวมทั้งในเรื่องของความรักความสามัคคีเทิดไท้ องค์พระมหากษัตริย์นะครับรวมทั้งสถาบันต่างๆที่จะอยู่คู่กันกับสังคมไทยต่อไปในนามของเทศบาลนคร udonthani จึงขอกราบขอบพระคุณทั้ง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมทั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่ได้ให้โอกาสกับทางเทศบาลนคร udonthani เป็นเจ้าภาพในการจัดงานและผมหวังเป็นยิ่งครับว่าเยาวชนทุกคนที่มาเข้าค่ายในครั้งนี้จะมีทัศนคติที่ดีและก็จะเป็นอนาคตของประเทศชาติในโอกาสต่อไปครับ
และนี่เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่นำมาซึ่งความรักความสามัคคีเสริมสร้างคุณธรรม ความมีระเบียบวินัยความเข้าใจที่ดีต่อกัน และยังเป็นกิจกรรมที่ปลูกฝังเยาวชนของชาติให้มีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์อีกด้วยนะครับ ในสัปดาห์หน้า Eyes on Me จะพาท่านผู้ชมไปชมกิจกรรม หรือสิ่งดีๆที่ไหน ติดตามชมได้ในวันศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ครับ
สร้างความดีเพื่อศักดิ์ศรีลูกเสือไทย
รายการ Eyes on Me ร่วมกับโรงภาพยนตร์เนวาดามัลติเพล็กซ์ udonthani ขอเชิญท่านผู้ชมทุกท่านร่วมสนุกกับการตอบคำถามประจำสัปดาห์ ชิงบัตรชมภาพยนตร์ 5 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง คำถามประจำสัปดาห์มีอยู่ว่า งานชุมนุมลูกเสือท้องถิ่นไทยเทิดไท้องค์ราชันจัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ A ครั้งที่ 3 B ครั้งที่ 4 พิมพ์ EQ เว้นวรรคตามด้วยคำตอบพร้อมชื่อของท่านมาที่หมายเลข 4850770 ทางรายการจะประกาศผู้โชคดีในสัปดาห์หน้าในรายการและทางแฟนเพจของรายการครับ และนี่คือรายชื่อผู้โชคดีที่ได้รับบัตรชมภาพยนตร์ 5 รางวัล รางวัลละ 2 ที่นั่ง ติดต่อขอรับบัตรชมภาพยนตร์ได้ที่โรงภาพยนตร์เนวาดามัลติเพล็กซ์สาขา udonthani ได้ตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปครับ